สวัสดี สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะทุกคน หญิงนุ้ย อิน สเปนและครอบครัวก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมวิดีโอของเรามีความสุขมากๆนะคะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ วิดีโอนี้ก็ถ่ายเมื่อวานเพิ่งมีเวลาได้ตัดต่อเพราะว่ายุ่งมากๆเลย วันนี้ครอบครัวเราก็กินเลี้ยงกันในบ้านนะคะ สบายๆชิลๆ อีกอย่างเรามีลูกน้อย มีน้องมาลีเราก็ไม่อยากเอาไปเบียดกับคนอื่นนะจ๊ะ โดยส่วนตัวแล้วหญิงนุ้ยก็ไม่ค่อยออกไปไหน สิ้นปีทุกปีก็จะอยู่ภายในบ้านแหละ เพราะว่าคนมันเยอะเพื่อนๆ คนเยอะแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวโอ้ไม่ชอบเลยแบบนี้ วันนี้เมนูก็ไม่มีอะไรพิเศษนะคะเพื่อนๆก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ก็มีกุ้งเป็นเมนูที่หญิงนุ้ยแล้วก็ลูกสาวชอบมาก วันก่อนเราไปเดินห้างใช่ไหมเราไปเห็นหอยแมงภู่มาโอ้แล้วอยากกินมากเลย ก็เลยจัดเลยจ้าดิฉันเป็นคนล้างนะคะ ให้คุณสามีเป็นคนทำเพราะไม่ถนัดเรื่องนี้เนาะถนัดกินอย่างเดียวจ้ะ <laughs> นอกจากหอยก็จะมีหมูนะคะ อันนี้ตอนที่ไปอบอ่ะเขาบอกว่านิ่มนะ แต่ว่าคุณสามีของดิฉันเหมือนเดิมค่ะ ไปอบแล้วก็ลืมไปว่ามีหมูอยู่ในตู้อบ โอ้ยจะบ้าตาย กินแล้วมันจะแข็งขนาดไหนนะเนี่ย ดูสภาพแล้วไม่น่าได้ แล้วก็จะมีเม็ดอินทผลัมพันเบคอนนะคะ รอบนี้ดิฉันจะเป็นคนดูเรื่องเวลาเองนะคะ เราจะไม่อยากให้มันไหม้นะ เพราะมันอร่อยดิฉันเป็นคน request เองเมนูนี้ แล้วคือวิดีโอก็ไปเร็วมากพากไม่ทันแล้ว แล้วก็จะมีซุปนะคะ ไว้กินหลังจากที่เรากินออเดิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนกุ้งเนี่ยดิฉันก็จะเอามาจี่ในกระทะกับกระเทียมแบบนี้นะคะทำแบบนี้ก็อร่อยไปอีกอีกอย่างนึงนะคะเพื่อนๆมันก็ไม่ไหม้ไง แต่ฉันก็ไม่ได้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจทำ <laughs> แต่ตอนที่อยู่ไทยอ่ะเราก็จะปิ้งให้มันไม่ไหม้หน่อยนะมันแบบนั้นก็อร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะโอ้พระเจ้า แต่อยู่ที่นี่ถ้าทำแบบนี้มันก็ง่ายนะคะเพื่อนๆแค่ใส่เกลือลงไปก็จบข่าวแล้วค่ะ กินได้เลยนะโอ้โห แต่ส่วนตัวจะชอบกินแบบนี้มากกว่าพลิกไป สามสี่ ตลบก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะได้กินกุ้งแบบฉ่ำๆอย่างเงี้ยไม่แห้ง ใครที่อยากจะลองกินกุ้งแบบฉ่ำๆก็ลองทำเมนูแบบนี้ดูนะจ๊ะ ง่ายมากๆ ก็แค่น้ำมันกระเทียม กุ้ง แล้วก็เกลือ คั่วไปสัก สามสี่ นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมนูกุ้งของเราตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะกินแล้ว หญิงนุ้ยก็พากไปก็หิวข้าวไปนะคะ ตอนนี้ ฉันจะบอกว่าเบคอนของฉันไหม้ค่ะ เพราะฉันมัวแต่ถ่ายวิดีโอแล้วก็ลืมไปเลย จนสามีเข้ามาทักว่าเธอทำอะไรในครัวทำไมมันเหม็นกลิ่นไหม้จัง <laughs> สรุปนะคะ หมูก็แข็งเบคอนก็ไหม้ตายแล้วพระเจ้า แล้วก็เมนูหอยก็ต่อมาเลยจ้า สามีก็ใส่เป็นไวน์ขาวนะคะ แล้วก็ใบ bay leaf เกลือพริกไทย ต้มสัก สี่ห้า นาที แล้วก็พลิกไปพลิกมาเขย่าเขย่าแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆได้กินแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไข่ยัดไส้นะคะ ไส้กรอกเอ่ย เป็นเมนูที่ดิฉันโปรดปรานมากๆเลยค่ะ หลังจากที่กับปรุงกับข้าวในครัวเรียบร้อยแล้วก็มาจัดโต๊ะนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็กินกัน สี่ห้า คนนะคะ กินเป็นอาหารกลางวันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเลทหน่อยประมาณ สี่ห้า โมง ออเดิร์ฟก็วางบนโต๊ะเรียบร้อยนะคะ วันนี้อากาศข้างนอกเย็นมาก ค่อนข้างจะหนาวเลยแหละ ประมาณสี่องศา แล้วคือกล้องดิฉันก็มัวมาก ต้องขอประทานโทษทุกคนด้วยนะคะ หลังจากออเดิร์ฟผ่านไปเราก็มาต่อด้วยซุปกันเลย อันนี้จะเป็นซุปใส่มันฝรั่งแล้วก็อาหารซีฟู้ดนะคะ พ่อปู่เป็นคนทำ เป็นเมนูที่ดิฉันชอบมาก อยากจะบอกว่าวันนี้ทุกเมนูเป็นเมนูที่โปรดปรานของดิฉันมากๆเลย